คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ใจกว้างใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียและตรงไปตรงมา เห็นอย่างไรว่าอย่างนั้นถูกว่าถูกผิดว่าผิด มีความเชื่อมั่นและยืนหยัดในความยุติธรรม เขาเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการทำให้ถูกใจใคร แต่ต้องการทำในสิ่งที่มันถูกต้องเลียแข้งเลียขาใครไม่เป็น เป็นคนที่เปิดเผยและชัดเจนมากๆ โคตรขยันไม่อายทำกิน อะไรที่ได้เงินทำหมดไม่พึ่งพาใคร โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับจะไม่พึ่งพาผู้ชาย แต่จะพึ่งพารำแข้งตัวเอง และมักจะได้ดีด้วยตัวเองครับ เกิดมาเป็นผู้นำเป็นช้างเท้าหน้าของครอบครัว เป็นคนที่ความจำดีมาก โดยเฉพาะใครที่เคยทำอะไรไม่ดีไว้ เขาเก็บละเอียดยิบเลยนะครับ ฝังลงในกระดูกดำ เป็นคนที่ไม่ทำใครก่อน แต่ถ้าเกิดใครมาทำร้ายเขาเนี่ย เตรียมเจอกับนางมารร้ายในคราบของคนได้เลยครับ และต้องบอกเลยครับว่าใครที่ได้เขาเป็นคู่ครองเนี่ย ถือว่าคุณโชคดีมากๆนะครับ แม้เขาจะเป็นคนที่ปากร้ายแต่จริงใจ คุณจะต้องอดทนในความบ้าบิ่น อดทนในความดื้อด้านของเขา แต่รับรองครับว่าเขาจะนำพาชีวิตของคุณให้เจริญรุ่งเรือง หนุนนำคุณสร้างหลักปักฐานไปด้วยกันนำพาครอบครัวสู่ความสำเร็จสู่ความรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนครับ ตอนนี้หมอเบิร์ดจัดโปรโมชั่นดูดวงราคาเพียงแค่